เออน่ารักมากอ่ะ ได้ข่าวว่าไอ้ใครก็ชอบ
ใช่ไหมเออ
แล้วทำไมแกไม่ไปขอเบอร์เตอร์อ่ะ
เออก็
ใช่ พูดแบบมันแก
แล้วแกจะเอาเขาจริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดว่าเอาสิเดี๋ยวก็คิดว่าอะไรอีกอ่ะ
เออน่ะลองดูก่อนตกลงเตอร์อยู่ห้องไหนกันแน่วะ
เตอร์อยู่ห้องหนึ่งฝ่ายวิทย์คณิตอ่ะ
เออเรียนเก่งเนาะ
ชอบเขาก็ไปขอเบอร์มาสิ
เฮ้ยหิวแล้วอ่ะไปกินข้าวกันดีกว่าไหม
เออว่ะเออไปไปเดี๋ยวค่อยพูดกันเรื่องนี้
เออไป
เฮ้ยลองพูดกับเขา
ขอเบอร์เลยขอเบอร์เลย
เอาสิ
เออ บอกไปเลย
แกชอบเขาก็บอกไปสิ
บอกเบอร์ได้ไหม
ให้เราอ่านหนังสือเสร็จก่อนได้ไหม
แบบหน้าแป๊บเดียวเองนะ
โอ้แป๊บเดียวเองให้มันเลย
ไอดีไอดี
ครับเดี๋ยวโทรหา
ไปไปไป เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์มาเร็วๆสิ
ฮัลโหลเตอร์เตอร์อยู่ไหนอะว่างเปล่าเนี่ย เออคัดชวนเตอร์ไปเที่ยวอะไปไหม อืมโอเคเตอร์ไปเที่ยวคัดนะ เดี๋ยวคัดไปรับครับ พี่ครับ คะ เตอร์อยู่ไหนครับ อ๋อเตอร์เพิ่งออกไปกับแฟนเมื่อตะกี้นี่เองค่ะ มีธุระอะไรกับเตอร์ไหมคะ ไม่มีครับ งั้น
หนทาง ยังดูเหมือนเดิม มีแสงไฟ มีผู้คนรอบกาย จากคนร้อยพันที่ยืนใกล้กัน กลับรู้สึกว่าไกลแสนไกล
คัดเธอรู้ข่าวเตอร์หรือยัง
ข่าวอะไรเหรอ
เตอร์ท้อง
จริงดิ แล้ว
จริง
เตอร์ก็เป็นยังไงบ้างอะ
ตอนนี้เตอร์ก็หนีตามผู้ชายไปแล้ว พ่อแม่ก็กำลังตามหาอยู่ งั้นเราไปก่อนนะ ขอบคุณนะ
ครั้งหนึ่ง ที่เคยสัมผัส ในหัวใจ ว่ารักยังเหลืออยู่ แต่วันนี้ดูเหมือนมันลบเลือนกอดที่อบอุ่นจางหายไป สักวันเธอล้มลงจะ มีใครสนใจ โอ้ โอ้โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน โอ้ โอ้โอ้ ร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็งพอ วิงวอนให้มันสิ้นสุดลง ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านพ้นร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ ไม่รู้ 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 ชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ ชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ